Det er dejligt.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาทักทายนะคะ แต่เช้าเลย จะไปทำงานแล้วค่ะ ทักทายหน่อย น้องอยู่เดนมาร์กมา สิบห้า ปี ทำงานตลอดเลยค่ะ ไม่เคยได้หยุดไม่หยุดค่ะหยุด holiday แต่ว่า
Og så fordi jeg ikke, altså, jeg mere reddet, da jeg var barn,
ก็ ก็ทำงานตลอดอะค่ะ
de ting. Nej, okay, men så du
แต่ก็ดีนะคะทำงานที่เดนมาร์ก
miljø, da du var yngre.
ได้
Hvad var det, du
ได้เงินดีภาษีก็จ่าย
side af det?
เงินดีภาษีก็ต้องจ่ายเยอะเหมือนกันแหละค่ะ
Jamen, altså,
ไม่มีใครอยู่เดนมาร์กแล้วไม่ทำไม่ได้ทำงานหรอกค่ะ ไม่มีใครรวยใครจนนะคะที่เดนมาร์กนะคะ ต้องทำงานตลอดแหละค่ะ
I min barndom, sådan meget identitetsskabende, og også meget, øh, der har været nogle år, hvor det har været sådan,
ใครได้สามี
jeg har øvet mig i mange ting.
อ้าวลืมปิดกระ
Sådan noget med at tage ansvar, og også sådan noget med, altså omsorg, ikke? Omsorg for et, et dyr, men også noget med kontrol og grænser i forhold til sin egen krop, og det der med, at du styrer
ไม่มีใครรวยใครจนหรอกค่ะที่เดนมาร์ก
Der er ikke nogen, der tænker,
ไม่มีใครได้สามีรวย ไม่มีใครได้สามีจนหรอกค่ะ ทุกคน
du skal være.
ที่นี่เขาเท่าเทียมกันค่ะ
Du, du bliver nok først draget ind i det, fordi du bliver sådan betaget af noget, der er nærmest arbejder.
แต่ทุกคนก็มีบ้านมีช่องมีอะไรทำงานได้ตลอดนะคะ
Det fylder bare meget. Jeg ved ikke, hvad det er.
แล้วแต่ว่าใครจะขยันน้อยขยันมาก
Spændende, det du siger, men det er bare fordi min
ที่เดนมาร์กนะคะ
Yes.
อะไรก็ดีหมดยกเว้นอากาศ
Den er lige på vej ind i en busk her.
อากาศที่นี่อะหนาวเปลี่ยนแปลงตลอด โอ้ย
Det er så godt nok træheste, men bare for at føle
น่าเบื่อค่ะ
Man kan jo godt mærke,
หน้าร้อนก็ไม่ได้
mærke, kan man
ร้อนเหมือนบ้านเรา
Man føler en vis
ที่เมืองไทยร้อน สามสิบ สี่สิบ ที่เดนมาร์กก็ประมาณ ร้อนสูงสุดก็ประมาณ ยี่สิบ องศา
Tre,
โอ้ย
Tre.
ตอนนี้กำลังหน้าร้อนนะคะ ที่เดนมาร์ก
Jeg oplever dyret helt tæt på her.
ดีน้องขับรถไปทำงานก็โอเค อยู่ค่ะ
Vi, vi er nede vi er i smukke omgivelser nu, faktisk nede ved søen her på Christiania, hvor vi er. Uha, det, det tror jeg altså ikke, I kan måle jer med derinde.
สบายสบายทำงานที่เดนมาร์กสามีน้องเป็นกรรมกรเด้อค่ะ
Ses vi igen, eller har vi tabt dig til
น้องทำงานทำความสะอาด
Nå, men altså, jeg, jeg synes faktisk, at jeg er
แต่เราก็อยู่กันได้ ค่ะ
ret glad for hest. Jeg synes også stadigvæk, det er lidt nøjeren.
เราช่วยกันสร้างช่วยกันทำช่วยกันทุกอย่างค่ะที่เดนมาร์ก
Hvad det sådan vil sige
เขาเป็นคนดีก็พอแล้วเนาะค่ะ
Det synes jeg er ret vildt.
รับผิดชอบครอบครัว
Fordi du tog med mig ud på den her øh,
เลี้ยงลูกเราเอาลูกเรามาอยู่เดนมาร์กทั้งสามคน น้องเป็นม่ายผัวหย่าผัว
Og ind på D R T V og se Pony Love.
ผัวหย่า
Og så bare lige et lille
ผัวขี้เหล้าเมายาตบตี
Er så sindssygt stor i øh, ridemiljøet.
มีลูกสามคนติดมา
Det hedder at gå til ridning og ikke at gå til hest. Nej, det tror jeg, der er lige
เขาก็ยอมรับเราแค่นี้ก็พอแล้วละค่ะ
Gå til hest.
Okay.
หาที่ไหนไม่ได้แล้วที่เขาจะแบบนี่เราทุกอย่าง
Jamen, øh, så nok der har ret. Øh, vi ses.
ไม่รักแต่เรารักลูกเราด้วยแค่นี้หนูก็พอใจแล้วอะค่ะ
Her mod, mod
ถึงบอกว่า
Så ses vi lige på et tidspunkt.
ทำงานช่วยกัน ไม่ต้องเงินน่ะเราหาได้ค่ะ ถ้าเราไม่ขี้เกียจไม่ ไม่เกียจค้านไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้องอยู่เดนมาร์กมาสิบห้าปีน้องก็ทำงานตลอด ทำงาน เริ่มจาก มาได้สามเดือนนี่ก็ทำงาน หางานทำพิเศษหาจ็อบ งานทำส่งลูกเมืองไทยอยู่ได้สองปีก็ ไปรับลูกแฟนให้ให้กลับไปรับลูกมาอยู่เดนมาร์ก แกขายบ้านขายช่อง บ้านเก่าแล้วก็มาซื้อบ้านใหม่ให้ลูกเรามาอยู่ด้วย น้องก็ทำงานตลอด ทำงานช่วยเขา เก็บเงินสร้างบ้านเมืองไทยซื้อรถ ซ่อมแซมบ้านใหม่ทุกอย่างที่เดนมาร์กค่ะ ก็อยู่มาสิบห้าปีบั้นปลายก็คงจะ กลับเมืองไทยหรือจะอยู่เดนมาร์กก็ยังไม่รู้เลยค่ะเพราะว่าเรา เรามีลูกที่นี่ก็สองจิตสองใจเนาะคะแล้วก็ยังมีบ้านมีอะไรอยู่ที่นี่ด้วย ที่สำคัญเรา คืออยู่ที่นี่เรายังมีงานทำมีอะไรทุกอย่างมี สวัสดิการพังเออเขาเรียกอะไรอะพังชนนะไอภาษาไทยเกษียณเงินเกษียณใช่ป่ะคะถ้ายิ่งทำงานหลักงานนานเราก็ยังจะจะได้เงินเกษียณเราก็จะได้แพง ทำงานเป็นสิบกว่าปีแล้วอะค่ะก็โอเคนะคะ อะไรก็ เราอย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะคะ ถึงสามีเราจะไม่ร่ำไม่รวยอะไรยังไงนะคะ ไม่เหมือน ไม่เหมือน ไม่เหมือนที่ประเทศอื่นๆ ประเทศอื่นๆเขาจะ แบบสหรัฐแบบเอ่ออเมริกาเนี่ยเขาจะแบบแบบ ประเทศเขาใหญ่เขาก็จะต้องมีประชากรเยอะเขามีประชากรเยอะ รัฐบาลเขาก็ต้องดูแลเยอะเหมือนกัน สวัสดิการเขาก็คงจะไม่เหมือนเราเรานี่แหละค่ะแต่เงินทางโน้นมันแพงกว่าทางนี้ก็ธรรมดานะคะ แต่หนูเชื่อว่า ไม่มีฝรั่งคนไหนจนหรอกค่ะ คนทุกคนน่ะเขาก็จะ มีของเขา มีทำงานมีบ้านมีช่องเป็นของตัวเองทุกอย่างนะคะ ถึงว่า แต่ที่นี่มันเสียอยู่อย่างหนึ่งคือ มันไม่มีอะไรที่จะต้องแบบ ซื้อเป็นของตัวเองได้ทุกอย่างไม่เหมือนเมืองไทยค่ะเพราะว่าเขาจะต้องจ่ายภาษีเยอะถ้าคนไหนที่มีที่ดินมีบ้านมีอะไรเป็นของตัวเองหมดไม่เป็นหนี้เป็นสินเลยสักนิดเนี่ยจะเสียภาษีแพงมากค่ะ ที่ที่นี่นะคะ เราก็เลยต้องให้เป็นหนี้สักนิดสักหน่อยก็ยังดีค่ะเราก็จะได้ไม่ต้องเสียภาษีแพง เพราะฉะนั้นหนูก็เลยทำงานเก็บเงินตลอดนะคะ สร้างบ้านทำอะไรก็ ก็อย่าให้มันเกินตัวไม่งั้นเราก็จะต้องเสียภาษีแพงนะคะ เพราะเรา เหมือน ก็เขาทั่วๆไปเหมือนเหมือนที่เมืองไทยเรา เป็นประมาณนั้นน่ะค่ะ แต่ก็สุขใจอยู่ที่ไหนไม่สำคัญ เท่าที่ว่าเราอย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเขา อย่าเอา อย่าคิดว่าตัวเองอะไรทำไม่ได้อย่างหนูนี่จบป หก มาจากเมืองไทยนะคะเรียนก็ไม่รู้เรื่องภาษาอังกฤษก็ไม่ได้ เริ่มมาจากการนับ ศูนย์นะคะ ทำงานเก็บเงินมาถึง มาถึงแต่งงานนี่ โชคดีอยู่อย่างคือได้สามีดีสามีไม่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 เอาเงินเราไป ไม่เก็บเงินเราไปซะทุกอย่าง บางคนเขาได้มาเขาต้องไปเก็บเงินทุกอย่างอะค่ะ บางคนต้องแบ่งเงินให้ผัวบางคนต้อง ทุกอย่างอะค่ะ อย่าคิดนะว่าฝรั่งเขาโง่คนที่นี่นะคะ ฝรั่งก็เหมือนคนไทยอะค่ะถ้าดีเขาก็รักใจขาดแต่ถ้าไม่ดีเขาก็เขาก็ไม่เอาเหมือนกันเขาก็ไม่ได้โง่ถึงที่เขาเสียไปเขาไม่เสียดายเขาคิดว่าเขาหาเอาใหม่ได้ ประมาณนั้นค่ะ หนูนี่เริ่มทำงานมาตั้งแต่ แต่งงานอะสองปีสามเดือนหนูมาเดนมาร์กสามเดือนพอหนูมีนี่ เขาเรียกอะไรบัตรประชาชนที่เดนมาร์กอะ ก็เริ่มทำงานเลย เริ่มทำงานเก็บเงินสามียังบอกว่าเธอพูดภาษาแดนไม่ได้แล้วเธอเธอจะทำงานยังไงวะ ก็ใช้ภาษาใบ้เอาสิ <laughs> เราไม่รู้เราก็ถามเขา แค่ถามเป็นเยี่ย พูดแค่เย็ดเย็ดในในอะไรได้ก็โอเคแล้วอันไหนเราทำเขาถ้าเขาสอนเราแล้วก็เราก็จำแค่นั้นเอง อะไรมันไม่ยากไปกว่า คือความสามารถของเราเองหรอกค่ะ ถ้าเรามีความพยายามทุกอย่างมันก็ ไปได้ค่ะ สิ่งสำคัญก็คือคิดไว้เสมอว่าเรามีครอบครัวแล้วมีลูกมีครอบครัวที่เมืองไทยต้องรับผิดชอบอะไรเงี้ยคือมันจะเป็นกำลังใจให้เราอย่างสุดยอดอะค่ะ อะไรที่มันทำไม่ได้เมื่อก่อนหนูขับรถไม่เป็นหนูก็ยัง เออเรียนไม่ได้แฟนยังบอกว่าอย่าไปเลยว่าอย่าไปเรียนเลยแฟนห้ามทุกอย่างอะค่ะแต่เราก็บอกว่าเราเราค่อยขอขอขอลองก่อนถ้า ถ้าไม่ได้แล้วเราก็จะไม่เอาแล้วก็จะไม่จะไม่เถียงคือเราก็จะบอกงั้น แฟนก็ให้ไปขับ ให้ไปเรียนขับใบขับขี่ แกก็จ่ายให้อะไรทุกอย่างให้ ทำให้ทุกอย่างเพราะแกเห็นว่าเราก็ขยันทำงาน เราแกมีเคยมีเมียคนแรกแต่แกก็ไม่เคยไม่ เมียแกไม่ทำงาน
Til at ligge på kontoret.
ก็จะอยู่บ้านเลี้ยงเลี้ยงแต่ลูกก็รอแต่เงิน
Hest.
บานนะเพงก็คือเงินลูกที่
Det er faktisk
ทางคอมเอ่อคอมมูนหรือว่าอำเภอเขาจะส่งให้เพราะว่าที่เดนมาร์กสวัสดิการเด็กดีมากค่ะ
Og så
เรียนฟรีมีเงินให้จนถึงอายุสิบแปด อะไรประมาณนั้นค่ะ ลูกหนูมาหนูก็ได้ทุกอย่าง แต่ว่า เนาะ เด็กแดนบางคนมันก็เรียนบางคนก็เหมือนมันก็เกอะไรประมาณนั้นก็เหมือนเด็กไทยนั่นแหละค่ะก็เหมือนลูกเรา ลูกเราก็อยู่เรียนฟรีอย่างนี้ไม่ไม่รู้จักคุณค่าเหมือนกันแหละค่ะบางทีนะคะ แต่ก็ปล่อยเขาเพราะว่าอยู่เขา พ่อเขาเลี้ยงมาแบบฝรั่งเขาอยู่บ้านเมืองฝรั่งเขาก็เลยโตโตมาแบบฝรั่งอะค่ะ ไม่ไม่ เราเลี้ยงเขาตั้งแต่ตัวค่ะ ให้เขาโตโตไปมาแบบนี้ ให้เขามีความคิดเป็นของตัวเองอะไรประมาณนั้นนะคะ ทำงานก็ ก็เหมือนบ้านเราทุกอย่างนั่นนะคะ แค่มันไม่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  เขาเรียกอะไรอะไม่ ไม่เป็นของของตัวเองแค่นั้นเอง ที่อยู่เมืองไทยเราอยากนอนตื่นสายเราอยากนี่ได้ทุกอย่างนะคะ แต่ชีวิตทุกคนก็ต้องทำงานดิ้นรนนะคะ อยู่เมืองไทยก็ต้องดิ้นรนเพราะเราเกิดมาไม่ได้มีทรัพย์สมบัติอะไรมากมายเหมือนคนอื่นเขา เราก็ต้องสร้างต้องหาด้วยตัวของเราเองอะไรก็ ทุกอย่างอะ แต่ถ้าเรามีพื้นฐานมาแบบนี้แล้ว มีสามีแบบนี้เราก็ต้องช่วยสามีเราอะไรประมาณนั้นนะคะ หนู ไม่ไม่ท้อไม่ถอยหรอกค่ะ ถึงเราไม่เป็นเราก็คิดว่าทำไมคนอื่นเขาทำได้แล้วทำไมเราทำไม่ได้ มันต้องทำได้สินะเขาก็ไม่ได้ วิเศษวิโสไม่ได้เป็นเทวดามาจากไหน คิดแบบนี้แล้วมันก็เป็นกำลังใจให้เราทำงานได้ต่อไปอะค่ะหรือไม่แล้วก็ เรียนหนังสือได้ จากที่เคยวาดรูปเอามันก็ก็จะเขียนได้ ใช้วิธีท่องจำ เขาสอนก็จำไว้ทุกอย่างอะไรประมาณนั้นนะคะ ดูสิพวกมุสลิมมันยังทำได้ทำไมเราจะทำไม่ได้ก็คิดแค่นั้นก็พอแล้วค่ะ ไม่การดำรงชีวิตไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนที่ไหนขอให้แค่ มีความอดทนมี กำลังใจที่ดี ที่จะต่อสู้ไป มันก็ผ่านอุปสรรคไปได้ทุกอย่างแล้วค่ะ อย่าท้อ อย่าถอยแค่นั้นเองค่ะ คิดอย่างเดียวว่าคนอื่นทำได้เราก็ต้องทำให้ได้ ฝรั่งก็เหมือนคนไทย ฝรั่งมันก็เหมือนเราแค่นั้นแหละค่ะ มันไม่ได้วิเศษวิโสอะไรไปจากไหนมากมายนักหนา แตกต่างกันแค่เขาหัวขาวของเราหัวดำแค่นั้นเอง <laughs> แล้วมันก็จะทำให้อุปสรรคมองดูเล็กค่ะ ทำให้ได้ อยากได้อยากมีเราก็ต้องอดทนทำค่ะ เราไม่ได้คิดว่าเราทำไม่ได้ ถ้าเราสตาร์ทจากเราทำไม่ได้ เราก็จะทำไม่ได้เลยอะค่ะ อาร์ตวันนี้เขามาเช้ากันแต่เช้าเลย ทำไมเรามาสายเปล่าวันเนี้ย
Det er gjort det her. Hold kæft, den er fed. Stadig god. Uh, Helt Three Doors Down.
เราก็ไม่ได้มาสายนี่ หว่า
Klokken den nærmer sig otte, og det betyder altså, at vi skal have en omgang uh, nyheder fra Rune på den anden side af Lamin her med uh, nummeret, der altså hedder uh, Window. Og så er vi altså uh, tilbage med en time mere på Morgen tre.
ทำงานกับเด็กๆเราต้องใจดีค่ะ ที่โรงเรียนก็ใจดี อะไรทุกอย่างนะคะ ก็ต้องนี่อยู่เนาะค่ะเนาะ เราก็ทำให้ได้ ทำให้เหมือนกับฝรั่งเขาทำได้ เราก็ต้องทำให้ได้เนาะค่ะ แค่ไม่ท้อไม่ถอยในชีวิตอะไรอย่างเงี้ย เคย เคยลำบากมาแล้ว เราก็ต้องคิดว่า เออ เรา เราลำบากกว่านี้เรายังลำบากมาแล้ว แค่นี้มันทำไมจะทำไม่ได้อะไรประมาณนั้น เราก็เป็นกำลังใจที่จะสู้ไป เปลี่ยนจากคำดูถูกคนอื่นของเขาอะ ให้ ให้เป็นกำลังใจของเรา แล้วเราก็จะมีทุกอย่างละค่ะ เอาละค่ะ หนูจะไปทำงานแล้วนะคะ ถึงที่ทำงานแล้วค่ะ วันนี้ทักทายเพื่อนๆได้แค่นี้นะคะ ค่อย ค่อยเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ